สวัสดีครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่งการเฮ็ดฝนเทียมของไร่มันสำปะหลังของผม เบิ่งจากการเดินระบบท่อก่อนครับ <coughs> นี่สิเดินตามคิวไฮ่เลยครับ เดินไปพู้นสุด ยาวประมาณ 130 เมตร อันนี้เดินขุดไว้มื้อวานนี่ครับ เกือบตาย ขุดยาว อันนี้บ่ทันได้กลบไว้ รอพ่อลุงมาเดินต่อ ยังสิได้กลบเทื่อเดียว ต่อไว้ห้าก๊อก เพื่อไว้แต่ใส่สปริงเกอร์ครับ สปริงเกอร์ไว้แต่ให้น้ำมัน เป็นตาคุ้มบ่พี่น้อง หลายคนก็สิว่าผมเป็นบ้าอยู่เด้เนาะ แดดๆ มานั่งเปิดสปริงเกอร์ใส่น้ำมัน มันก็คือว่าล่ะครับ คันมัน น้ำนี่มันเป็นน้ำของตั้งแต่สมัยยุคลุงตู่พู้นล่ะครับ เพิ่นเป็นโครงการน้ำเกษตร พ่อลาวต่อขึ้นมาไว้ คันสิบ่ใช้มันก็ได้เสียเงินครับ เสียเงินถิ่มคือเก่า แม่นบ่ใช้เราก็ได้เสียค่าน้ำ เดือนละ 20 บาท มันก็ใบแห้งแล้วครับ ก็เลยคิดว่าปล่อยถิ่มไว้มันก็บ่มีประโยชน์ครับ ก็เลยซื้อท่อมาต่อไว้ถ้าเปิดสปริงเกอร์ใส่มัน มันก็ไคกว่าอยู่ซื่อๆ อยู่ครับ มันบ่มีแนวเฮ็ดตอนนี้ มันว่าง ก็เลยอาศัยตอนว่างนี่แหละ มาเปิดสปริงเกอร์ใส่มัน มันต่อได้สองตัวครับ เพราะว่าน้ำมันบ่ค่อยแฮง คันต่อหลายกว่านั้นสปริงเกอร์มันก็สิบ่หมุน แรงดันมันน้อย คันสิปล่อยไว้มันก็รอฝนมันก็สิตายครับ เพราะว่ามัน 4 เดือนมันหั้นก็ต้นแค่นี้หนึ่ง มันแคบโพดครับ ก็เลยอาศัยว่าใช้แปลงนี้เป็นแปลงทดลอง ระบบน้ำ บ่แม่นระบบน้ำหยดเด้ ระบบน้ำสปริงเกอร์นี่ครับ ใส่สปริงเกอร์ มันก็ซุ่มดีอยู่ครับ แต่ว่าเราต้องมีเวลามาถ่าย้ายมันนะครับ มันก็หมุนติ้วๆ ชั่วโมงหนึ่งย้ายเทื่อหนึ่ง หม่องนี้บ่ถึง สปริงเกอร์น้ำมาบ่ถึง ก็ซ่างหัวมัน มันเป็นคิวแดง เหมือนกับอีกตัวหนึ่ง มันก็เปียกดีอยู่ครับ มันซุ่มลงเลิกอยู่ เพราะว่ามื้อวานปู๊น ไปใส่ส่วนล่างส่วนใต้ ส่วนติดไฮ่นาพุ้นครับ มันก็ต้องรอเบิ่งว่ายามเฮาให้น้ำแล้วมันสิฟื้นบ่ มันสิมียอดโป่งขึ้นมาเขียวๆ คือยังตอนเฮาปลูกใหม่ๆ บ่ ตอน 2 เดือนแรก นี่ดินมันก็แห้งแล้วล่ะครับ มันถืกแดด มันอาจสิซึมลงข้างล่างแล้วล่ะ มาเบิ่งว่ามันสิซึมลงเลิกบ่ ผมก็ว่ามันก็ลงเลิกอยู่เด้ครับ ปู๊นน่ะ เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง มันก็เลิกอยู่ มันก็พอสิฮอดฮากอยู่ดอก เดี๋ยวอีกจักหน่อยมันก็สิซึมลงไปเรื่อยๆ นี่ครับ อันนี้ผมมันก็มาเปิดหว่างเที่ยง พอดีเข้าไป พาลูกเข้าไปในเมือง เลยบ่มีเวลามาเปิด ตัวนี้ก็เอาไว้รอบนอกครับ เพราะว่าสายยางมันสั้น เป็นตาคุ้มบ่พี่น้อง ค่าน้ำหน่วยละ 3 บาท คันบ่ใช้เลยก็เสียคือเก่า 20 บาทเดือนหนึ่ง เพิ่นเฮ็ดให้ใช้แล้วก็ต้องใช้ตั๊วเนาะ สิมาปล่อยถิ่มไว้ซื่อๆ ก็เสียถิ่มซื่อๆ เสียประโยชน์เฮา แปลงนี้เฮ็ดลองเบิ่งครับ คันมันดีปีหน้าก็สิซื้อสายยางมาเพิ่ม ปักขาสปริงเกอร์ไว้เลย ไว้แต่เปิดยามจั่งซี้ล่ะ ยามมันแล้ง แปลงนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วตอนมันแห้งๆ แต่ว่าก็เบิ่งแล้วก็คือสิบ่ได้ผลดอกครับ ดินมันแห้ง แต่ว่าก็สิเอามาหยอด หยอดอีกอยู่ นี่ละ เปิดสปริงเกอร์ให้มันทั่วนี่ละ สิเอาปุ๋ยมาหยอดใหม่ เอาเปียกเปียก มันก็หมุนติ้วๆ นี่แหละ จักสิแล้วบ่บุมื้อนี้ ว่าสิเอาให้มันแล้วลงฮอดข้างล่าง เพราะว่าหม่องชั่วเครื่องตรงกลางน่ะมันซุ่มอยู่ครับ ใบมันบ่แห้ง ตรงกลางนี่สิบ่เปิด เพราะว่ามันอยากซุ่มอยู่ ใบมันบ่แห้งพร้อม หม่องตรงกลางนั่นที่แรกผู้ฮ้ายกว่าหมู่ครับ 2 เดือนแรกบ่เกิดเลย ดินมันเปียกแฮงโพด พอตกแล้งมา ซัดขึ้นงามกว่าเก่าอีกบาดนี้ งามกว่าหมู่ หม่องงามๆ กลายเป็นแห้งไปเลยบาดนี้ พุ้นน่ะ สปริงเกอร์หมุนติ้วๆ บ่ได้ไปไส มาเฝ้าน้ำอยู่นี่แหละครับ แต่ย้ายหม่องมัน ใครก็นอนเล่นอยู่เฮือนซื่อๆ หาเฮ็ดไปแล้วก็ถ้ามาเบิ่งค่าน้ำ <laughs> ค่าน้ำตอนสิ้นเดือน แต่ว่าผมก็คิดว่าผมสิมา อาทิตย์หนึ่งผมสิมาเปิดเทื่อหนึ่ง เพื่อให้มันซุ่มอยู่ตลอด คันฝนบ่ตกมา แต่ว่าเบิ่งจากอากาศคือสิบ่ตกง่ายดอกครับ กรมอุตุก็ว่าสิตก สิตกก็เงียบ ก็เลยบ่เสียหัวมันดอก ก็เลยเปิดเลย ซ่างหัวมัน ให้มันตกมาก็ดีไป มันบ่ตก เฮาก็อย่างน้อยเฮาก็ได้เปิดน้ำใส่อยู่ ถึงมันราคาสิบ่ดี จั่งใดเฮาก็ต้องได้บำรุงเอาคือเก่าล่ะครับ เพราะว่ามันได้ปลูกแล้ว เพราะว่าเฮาปลูกรอราคาปีหน้า เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกเพื่อสิเก็บผลผลิตมื้อสองมื้อ บ่แน่ครับ ปีหน้ามันอาจสิ ราคาก็อาจสิขยับขึ้นมากว่านี้แหน่จักหน่อย เพราะว่ามันก็เริ่มเบิดแล้ว เพราะว่าแถบนี้ตะกี้เพิ่นก็ปลูกมันแหละครับ นี่หม่องป่าอ้อยนี่ เพิ่นก็เอาไปใส่อ้อยเบิดแล้ว เนื้อที่ประมาณเกือบๆ 20 ไร่แล้วครับ เพิ่นใส่อ้อยเบิด ตะกี้เพิ่นใส่มันครับ พอเดือนตุลามาว่างั้น มันบ่เป็นราคา เพิ่นก็เอามันออก ไถใส่อ้อยเบิด ก็คือว่าแล้วเนาะ มักไผมักมัน หม่องนี้คันปีหน้าคันราคาบ่ถึง 2 บาท 50 ผมก็สิใส่อ้อยคือกันล่ะครับ เพราะว่าเดินน้ำมาไว้แล้ว คันใส่อ้อยก็สิได้เดินระบบน้ำหยด เพิ่นบอกว่าเฮ็ดหน่อยๆ ให้มันได้หลายๆ แปลงนี้มันใกล้บ้านครับ ผมก็เลยเฮ็ดได้ นั่น หมู่บ้านอยู่นั่น มันใกล้บ้าน ยามเฮาออกมาเฮ็ด มันก็สะดวกสบาย เอาพี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดกะแนะนำผมมาเลยครับ มันสิดีบ่ดีจั่งใดกะ ประมาณอีก 2 อาทิตย์เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่ามันสิเขียวขึ้นบ่ คลิปนี้กะฝากไว้แค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจช่องให้ด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม